พูดถึงพรหมลิขิตแจ้งท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งนะ
ค่ะ
เอาใจแฟนๆพรหมลิขิตโดยช่องสาม ตอบกระหน่ำ ตอบรับกระแสความแรงของเรตติ้งและกระแส ช่องสามร่วมกับบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น
เตรียมจัดงานแฟนมิทติ้งจะชาตินี้จะชาติไหนหัวใจคือเธอค่ะ
อืม
ให้แฟนๆได้ใกล้ชิดแล้วก็สนุกไปกับคุณโป๊ปแล้วก็น้องเบลล่านะคะ
และทัพนักแสดงเยอะแยะมากมายเลย ท่านผู้ชมจะได้พบกับพี่หมื่นกับแม่นางกระเกต พร้อมกับแม่นางพุตาน พร้อมกับเล็กกับเรือง เอาก็คนเดียวกันอีกสองคน
<laughs> ค่ะ
และยังมีพ่อขุนไทสะ
คุณเกรทวรินทร์
แล้วก็ยังมี
คุณเด่นคุณงามเน่
คุณเด่นคุณเนี่ยก็เป็นพ่อขุนบรมโกศในโอกาสต่อไปใช่ไหมปัจจุบันเป็น จะเรียกว่าอะไรรัชทายาทก็เรียกได้นะ
ค่ะ
ถ้าผู้ชมที่ดูตอนล่าสุดจะรู้ละ
มีแม่ซ่อนกลิ่นด้วย
อืม
น้องน้ำตาล
มีคุณชายพญาโกษาธิบดีในยุคนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มีคุณซีซูซี่ อ่าอะไรนะ เท้าทองกีบม้า
เท้าทองกีบม้า
แล้วมีพีพี
มีคุณไต้ฝุ่นกนกฉัตรคุณโอมคณิน
เยอะเลยคุณเพชรกิจปีเตอร์แพนน้ำฟ้า เออ นี่วันก่อนนะครอบครัวบันเทิงพาน้ำฟ้ามาออก ไม่พามาทักทายพี่เลยคิดถึงน้ำฟ้าอยู่พอดีเลย
อืม
เล่นดีมาก พี่ชอบมากเลยนะ
ค่ะ
เออ พูดภาษาชาวบ้านคือเป็นหมวยอ่ะ
อืม
อ่า อีกเยอะเลยไล่ไม่หวาดไม่ไหวเลยท่านผู้ชม มาก็ครบ เปิดขายบัตรไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โซน วี วี ไอ พี เนี่ยโซเอาไปแล้วในเวลารวดเร็วเพราะคนแย่งบัตรโซนนี้ เพราะอาจจะเรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็ม ใครที่ซื้อบัตรโซน วี วี ไอ พี ไม่ทันไม่ต้องเสียใจ โซนอื่นยังมีอยู่นะ
อย่างเช่น
โซนสีเหลือง
บัตรราคา สี่พันห้าร้อย ถ้าสีเขียว สามพันห้าร้อย โซนสีน้ำเงิน สองพันห้าร้อยค่ะ
อ้าว ไม่ได้บอกมาเหรอมีอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าในแต่ละราคาบัตรจะมี fan benefit เหมือนกันลดหลั่นกันไปตามราคาบัตรอย่างเช่นถ้าเป็นบัตรโซนสีเหลืองคุณผู้ชมจะได้ตุ๊กตาอเจ้า Limited Edition ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีการสุ่มผู้โชคดีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนถ่ายรูปกับกลุ่มนักแสดงพรหมลิขิตรับโปสการ์ดที่ระลึกโปสเตอร์พรหมลิขิต
เอาเป็นว่าจัดขึ้นเมื่อไหร่นะ
วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
เมื่อไหร่ที่จะถึงนี้
หกโมงครึ่งเป็นต้นไปที่ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามค่ะ
ซื้อบัตรที่ไหน
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
อ้าวไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาท่านผู้ชม เชิญชวนนะ ไปดูกันไปใกล้ชิดกับตัวละคร แต่งกายไปด้วยก็ไม่ผิดกติกาเนี่ยต้องไป
ค่ะ
นี่พี่ติดจริงๆนะ
เอาให้คึกคักเลย
เออพี่ติดเลยนะ อ่าอะไรเนี่ย
นี่
นี่ผมยังเสียดายเลย ฝาก ช่องสาม พี่ว่าทันนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ทำปฏิทินเลย
อ๋อปฏิทินพรหมลิขิต
ใช่ไหม
ค่ะ
เรามีปฏิทินดาราแล้วถูกไหม ปฏิทินพรหมลิขิตเลยดีไหม
ค่ะ ดี ด
เออ
ี
นี่คือตำนานของละครไทยแล้วนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่บุพเพสันนิวาส
ใช่คุณผู้ชมน่าจะอยากได้
แล้วก็ต่อเนื่องไปด้วยอะไรนะ อ่าพรหมลิขิต
ค่ะ
เพลงเนี่ยเพราะมากเสียดายเปิดไม่ได้ ยังไม่สามารถจะแก้ปัญหา เพลงพี่วีเวเลตอะ ร้องเพราะมาก
อ๋อเพลง
ตอนนี้มันเวลาหลับยังวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ในหูเลย เปิดไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าว นี่ยังตอบคำถามเรื่องน้องไบร์ทไม่จบเลยเนี่ย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ
ถ้าพี่เป็นตากุ้งยิงจะได้รับคำแนะนำขนาดนี้ไหม
ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะแนะนำเข้ามาเยอะเลยใช่วันนี้ไบร์ทก็ไม่ได้แต่งหน้าก็คือไม่ไม่ได้แต่งที่ตาค่ะแต่ทาแป้งนิดหน่อยที่หน้า
อยากเห็นพี่ยศแต่งไทยจัดรายการ จัดไปเส
อืม
วันไหนดี
เราเคยแต่งกันรอบนึง
ไม่ต้องเอายุคนั้นนะ
ตอน
ยุคขุนหลวงท้ายสระ ติดต่อเอ็กซ์ได้ไหม
เนี่ยเราเคยแต่งตอนบุพเพอ่ะไบร์ทยังมีรูปอยู่เลยพี่เอ็กซ์ที่ทำชุดให้กับน้องแอนโทเนียนี่แหละค่ะเนี่ยเราใส่กัน
พี่ไม่เคยน้องแต่งพี่ไม่เคยแต่ง
พี่ยุทธแต่งด้วยกันหรือเปล่าคะ
ไม่ได้แต่ง
นี่เนี่ยมีพี่ผินพี่แย้มด้วยตอนนั้นน่ะ
พี่ไม่ได้แต่ง
อ๋อพี่ไก่
ใช่
พี่ไก่เป็นขุนไก่ตอนนั้น <laughs> อยู่ใน ไอ จี ไว้มีเราแต่งกันดีกว่าค่ะ
ฮะมันต้องเป็นลายแบบนั้นนะ
คนนั้นพี่เอ็กซ์ทำให้
ฮะ
เนี่ยชุดบุพเพสันนิวาสไบยังเก็บรูป
เอาเมื่อไหร่ดีอะ
วันไหนดีคะ
แล้วผมจะนำเสนอเป็นรายการข่าวแบบภาษายุคนั้นเลยนะยกตัวอย่างเช่นท่านผู้ชม เดี๋ยวดูสิข่าวนายกอยู่ไหน เอ่อ อยู่ไหนอยู่ไหนไหน หาไม่เจอ น้องไบร์ท หาข่าวมาหน่อย
ข่าวท่านนายกนี่อยู่นี่ค่ะเรื่องอะไรคะ
อ่า อะไรดี ที่ทำเนียบรัฐบาลเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีอเจ้าเศรษฐาทวีสิน เจ้าเสนาบดีคลัง ได้เดินออกมานั่งพักอิริยาบถ สูดอากาศและจิบกาแฟอเมริกาโน่เย็น ยุคนั้นไม่มีนี่ ที่หน้าตักตึกไทยคู่ฟ้าอย่างอารมณ์ดี โดย อะไรนะเสมาเสนาบดีคลัง ได้บอกกับคนใกล้ชิดว่า อเจ้า ข้าขอออกมาสูดอากาศหน่อย เนื่องจากข้าได้ประชุม ต่อเนื่องหลายชั่วโมง และเนื่องจากช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ อากาศเย็น เป็นไปได้หรือไม่อเจ้า ที่เราจะจัดกิจกรรมบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เราจะนำเสนอในวันนั้นแบบอเจ้านะ แทนที่สวัสดีน้องไบร์ท สวัสดีอเจ้า จัดรายการกันอย่างนี้เลย
<laughs> เออตอนเริ่มต้นแล้วก็ต้องอ่านวันเป็นวันแรมวันค่ำวันขึ้น
เอาไหม ไหวไหม
<laughs>
เตรียมการกันกี่เดือน ละครเขาจะจบวันที่สิบแปดธันวาแล้วนะ
ค่ะ
เอาไหม กล้าไหมล่ะ
<chuckles> นี่คุณผู้ชมบอกให้ใส่วันจันทร์วันจันทร์วันลอยกระทงพอดีค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
ใช่คุณผู้ชมบอกใส่วันลอยกระทง
ในพรหมลิขิตมีลอยกระทง ลอยกระทงอะไรนี่พูดแบบไอ้ฤทธิ์นะ
อืม
ไม่มียุคนั้นไม่มีลอยกระทงไม่ได้เรียกลอยกระทงแต่เป็นการลอยกระทงแต่ไม่เรียกลอยกระทงนะ
ค่ะ อืม
อ่า เสียดายจริงๆ ภาพไม่สามารถนำเสนอได้นะ อือหือ
โปรดขึ้นซับให้พวกข้าด้วยหนาพี่ยุทธ
และท่านผู้ชมที่ร่วมแสดงความเห็นในวันนั้นจะต้องเขียนด้วยภาษายุคนั้นเท่านั้น
เออ
โกรธจริงๆเลยนะ นักเรียนนักเลงเหล่านี้อเจ้า อย่างเงี้ย ใช่ไหม
พวกเจ้านี่ช่างกระไร
เออมันต้องมีภาษานะ
อืม
เอาสักวันไหม
วันจันทร์ค่ะลอยกระทง
น้องไว้เตรียมพร้อมเหรอไหนลองสวัสดีแนะนำตัวสิอ่ะ
ปรากฏว่า ตายังไม่หาย <laughs> ปรากฏว่าเดี๋ยวใส่แว่นวันจันทร์ด้วย
อ่ะลองดูวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะลองดูสิ ฮะ
ตายังไม่หาย <laughs> ใส่แว่นค่ะวันจันทร์
ฮะเอาลองสิอ่ะสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ เอ้ยเราต้องพูดว่าสวัสดีอะไรคะ สวัสดีอเจ้าอเจ้าทั้งหลายข้าทั้งสองได้มาพบกับอเจ้าทั้งหลายในรายการเรื่องเล่าเช้านี้เช่นเดิมแล้วหนา เวลาเดิมนะอเจ้าหกโมงเช้าถึงแปดโมงครึ่ง วันนี้วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ข้าไหว้
อืมอุ้ย เป๊ะมากนะ โอเคนะอเจ้า อย่างนี้เป็นต้นเหรอ
ค่ะ
ดีไหม เอาเป็นว่าให้เริ่มจากเรื่องเด่นเย็นนี้วันนี้ก่อนเลย
<chuckles>
ฮะ เพื่อเป็นการทดสอบ
เออ
นำร่องนะ
<chuckles>
ไล่คู่นั้นเนี่ยถ้าทำเนี่ยถึงพริกถึงขิง น้องไบร์ท โป๊บกับเบลล่าเล่นร้อยคู่นั้นเล่นไปแปดร้อยอ่ะ
<chuckles>
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
อ่านี่โปรโมทให้เรื่องเด่นเลยนะเผื่อเอาไว้นะ
ค่ะ